พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือวินิจฉัยบทที่2 อาราบิก 4 คำตักเตือนจากทูตของพระยะโฮวา ในเล็บพระคริสต์ในฐานะพระยะโฮวาผู้ทำการเคลื่อนไหวในพันธสัญญาเดิมเพื่อดูแลชนชาติอิสราเอล บทที่2 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ทูตของพระยะโฮวาได้ขึ้นไปจากคีลาคารถึงโบคิม และท่านกล่าวว่าเราได้นำเจ้าทั้งหลายขึ้นมาจากอียิปต์และได้นำพวกเจ้าเข้ามายังดินแดนซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้แก่บรรพบุรุษของเจ้าทั้งหลาย และเราได้กล่าวว่าเราจะไม่มีวันหักทำลายพันธสัญญาที่เราได้ตั้งไว้กับเจ้าเลย และเจ้าทั้งหลายอย่าตั้งพันธสัญญากับผู้ที่อาศัยในดินแดนนี้ พวกเจ้าจงรื้อทำลายแท่นบูชาของพวกเขาเสีย แต่เจ้าทั้งหลายไม่เชื่อฟังเสียงของเรา นี่คืออะไรเล่าที่เจ้าได้กระทำไป ฉะนั้นเราได้กล่าวอีกว่าเราจะไม่ขับไล่เขาเหล่านั้นออกไปให้พ้นหน้าเจ้าทั้งหลาย แต่พวกเขาจะเป็นหนามอยู่ที่สีข้างของพวกเจ้า และบรรดาพระของพวกเขาจะเป็นบ่วงแร้วต่อเจ้าทั้งหลาย เมื่อทูตของพระยะโฮวากล่าวคำเหล่านี้แก่ชนชาติอิสราเอลทั้งปวงแล้ว พลไพร่ก็ส่งเสียงร้องไห้ และพวกเขาเรียกสถานที่นั้นว่าโบคิม และพวกเขาได้ถวายเครื่องบูชาแด่พระยะโฮวาที่นั่น เลขโรมัน2 ชนชาติอิสราเอลละทิ้งพระเจ้า แนวเล็บประกอบด้วยการทนทุกข์จากการพ่ายแพ้ การกลับใจของพวกเขา และการช่วยให้รอดพ้นของพระเจ้า บทที่2 ข้อ 6 ถึงบทที่ 16 ข้อ 31 อาราบิก 1 สาเหตุที่ชนชาติอิสราเอลละทิ้งพระเจ้า บทที่2 ข้อ 6 ถึงข้อ 10 บัดนี้เมื่อยะโฮสุอาปล่อยพลไพร่ไปแล้ว ชนชาติอิสราเอลต่างก็เข้าไปยึดครองดินแดนที่เป็นมรดกของตน พลไพร่ก็ได้ปรนนิบัติพระยะโฮวาตลอดวันเวลาของยะโฮสุอา และตลอดวันเวลาของพวกผู้อาวุโสที่มีอายุยาวนานกว่ายะโฮสุอา และเป็นผู้เห็นพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ทั้งสิ้นของพระยะโฮวา ซึ่งได้ทรงกระทำเพื่อชนชาติอิสราเอล ยะโฮสุอาบุตรนูนผู้รับใช้ของพระยะโฮวาสิ้นชีวิตเมื่ออายุ110 ปี เขาทั้งหลายก็ฝังท่านไว้ในอาณาเขตที่เป็นมรดกของท่าน คือที่เมืองทิมนัทเฮเรศในเขตเทือกเขาเอฟรายิม ทางทิศเหนือของภูเขาคาอัด และคนชั่วอายุนั้นทั้งหมดก็ถูกรวบรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของเขา แล้วคนอีกชั่วอายุหนึ่งก็เกิดตามมา พวกเขาไม่รู้จักพระยะโฮวาหรือพระราชกิจที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อชนชาติอิสราเอล 2. วัฏจักรแห่งประวัติศาสตร์ที่น่าเวทนาของชนชาติอิสราเอลที่ได้ละทิ้งพระเจ้า บทที่2 ข้อ 11 ถึงข้อ 20 และชนชาติอิสราเอลกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรพระยะโฮวา และปรนนิบัติพระบาละทั้งหลาย พวกเขาละทิ้งพระยะโฮวาพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกเขา ผู้ทรงนำพวกเขาออกจากดินแดนอียิปต์ พวกเขาไปติดตามพระอื่นจากท่ามกลางบรรดาพระของชนชาติทั้งหลายที่อยู่ล้อมรอบและนมัสการพระเหล่านั้น ทำให้พระยะโฮวาทรงพิโรธ เขาทั้งหลายได้ละทิ้งพระยะโฮวาไปปรนนิบัติพระบาละและพระอัฏฐโรธ ดังนั้นพระพิโรธของพระยะโฮวาจึงพุ่งขึ้นต่ออิสราเอล พระองค์จึงทรงมอบพวกเขาไว้ในมือผู้ปล้น และพวกนี้ได้ปล้นพวกเขา และพระองค์ทรงขายพวกเขาไว้ในมือของบรรดาศัตรูที่อยู่ล้อมรอบ ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงไม่สามารถยืนหยัดต่อหน้าศัตรูได้อีกต่อไป เขาทั้งหลายออกไปเมื่อไร พระหัตถ์ของพระยะโฮวาก็ต่อต้านพวกเขาด้วยสิ่งชั่วร้าย ดังที่พระยะโฮวาตรัสแล้ว และดังที่พระยะโฮวาทรงปฏิญาณไว้กับเขา และเขาทั้งหลายก็เป็นทุกข์ลำบากยิ่งนัก แล้วพระยะโฮวาทรงตั้งเหล่าผู้วินิจฉัยขึ้น ซึ่งได้ช่วยเขาทั้งหลายให้พ้นจากมือของผู้ที่ปล้นเขา แต่เขาทั้งหลายก็ยังไม่เชื่อฟังบรรดาผู้วินิจฉัยของเขา เพราะพวกเขาล่วงประเวณีกับพระอื่น และนมัสการพระเหล่านั้น เขาได้หันไปอย่างรวดเร็วจากทางซึ่งบรรพบุรุษของเขาได้ดำเนิน คือวิถีทางแห่งการเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยะโฮวา แต่เขาทั้งหลายไม่ได้ประพฤติเช่นนั้น เมื่อพระยะโฮวาทรงตั้งผู้วินิจฉัยขึ้นมาเพื่อพวกเขา พระยะโฮวาก็สถิตอยู่กับผู้วินิจฉัยนั้น และพระองค์ทรงช่วยเขาทั้งหลายให้พ้นจากเงื้อมือของศัตรูตลอดวันเวลาของผู้วินิจฉัยนั้น เพราะพระยะโฮวาทรงสงสารเขาทั้งหลาย เมื่อทรงฟังเสียงคร่ำครวญของเขา เนื่องด้วยผู้ที่ข่มเหงและบีบบังคับพวกเขา แต่เมื่อผู้วินิจฉัยนั้นสิ้นชีวิต เขาทั้งหลายก็หันกลับไปกระทำสิ่งที่เสื่อมเสียยิ่งกว่าบรรพบุรุษของเขาเสียอีก โดยไปติดตามปรนนิบัติและนมัสการพระอื่นๆ พวกเขาไม่เคยละจากความชั่วที่เคยทำหรือจากทางดื้อรั้นของเขาเลย ดังนั้นพระพิโรธของพระยะโฮวาจึงพุ่งขึ้นต่อชนชาติอิสราเอล และพระองค์ตรัสว่า เพราะชนประเทศนี้ได้ละเมิดพันธสัญญา ซึ่งเราได้บัญชาไว้กับบรรพบุรุษของเขา และพวกเขาไม่ฟังเสียงของเรา อาราบิก 3 พระยะโฮวาทรงทดสอบชนชาติอิสราเอล บทที่2ข้อ21 ถึงบทที่3ข้อ6 ดังนั้นนานาประเทศซึ่งยะโฮสุอาปล่อยให้หลงเหลืออยู่เมื่อเขาสิ้นชีวิตนั้น เราจะไม่ขับไล่ให้พ้นหน้าพวกเขาอีกต่อไป เพื่อเราจะใช้พวกเขามาทดสอบชนชาติอิสราเอลว่าพวกเขาจะรักษาพระมรรคาของเรา และดำเนินตามอย่างที่บรรพบุรุษของเขาได้ถือรักษาไว้หรือไม่ ดังนั้นพระยะโฮวาจึงทรงปล่อยนานาประเทศเหล่านี้ไว้ ไม่ทรงขับไล่ให้พ้นออกไปเสียโดยเร็ว และไม่ได้ทรงมอบเขาทั้งหลายไว้ในมือของยะโฮสุอา